สามเทคนิคจัดการเวลาให้อยู่หมัด สวัสดีค่ะพี่ตุ๋มนะคะ ช่วงนี้มีคนถามคำถามเนี่ยกับตุ๋มเนี่ยเยอะมากเลยอะพี่ตุ๋มจัดการเวลาในแต่ละวันได้ยังไงอะ คือปกติแล้วนะคะ ตัวตุ๋มเองเนี่ยก็มีงานเนี่ยที่ต้องทำเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคุยกับทีมงาน หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อต้องมีการพูดคุยเรื่องธุรกิจเนี่ยกับคนที่สนใจอยากจะมีรายได้เพิ่ม และก็คือเขาอาจจะสงสัยนะว่าเออแล้วเราเอาเวลาไหนเนี่ยที่จะมีมาเรียนรู้เพิ่มเติมหรือว่ามาทำคลิปวิดีโอ ซึ่งช่วงหลังเนี่ยคือตุ๋มทำคลิปวิดีโอค่อนข้างเยอะด้วย วันนี้ตุ๋มก็เลยจะมาบอกเคล็ดลับเพื่อนๆทุกคนกันว่าเฮ้ยตุ๋มเนี่ยทำยังไงถึงสามารถจัดการเวลาเนี่ยให้อยู่หมัดได้ ที่หนึ่งนะ เราต้องมีการจัดลำดับของความสำคัญของงานก่อน แล้วงานอะอะไรล่ะที่มันสำคัญกับเรา งานที่สำคัญกับเรานะ มันจะมีหลายๆส่วนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่างานเอ่อมันก็สำคัญ ชีวิตครอบครัวเราก็สำคัญ ชีวิตส่วนตัวเราก็สำคัญ สังคมเพื่อนฝูงเราก็สำคัญเช่นเดียวกัน เราต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญณเวลานี้ของเรา ณเวลานี้ของเราอาจจะเป็นเรื่องของงาน เพื่อที่จะให้มีรายได้เพิ่มเข้ามาในครอบครัวของเรา เราก็อาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษก่อน เราต้องจัดการงานที่สำคัญและไม่เร่งด่วน เมื่อไหร่ที่เราสามารถจัดการกับงานที่สำคัญและก็ไม่เร่งด่วนได้เนี่ย มันจะทำให้เรามีความสุขและก็ไม่เครียด เรื่องที่สองนะ คนเราเนี่ยมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันหมดทุกคน อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ แบ่งเวลาเป็น แปด แปด และก็ แปด คือ สาม ช่วงในแต่ละวัน แปด ชั่วโมงแรก เราใช้เวลาไปกับเรื่องของการนอนหลับ การพักผ่อนนะคะ เราต้องให้เวลากับสุขภาพเราด้วย ส่วน แปด ที่สอง เป็นงานประจำที่เราทำในทุกๆวัน ส่วน แปด ที่สาม ส่วนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะ แปด ที่สาม นี้หลายคนก็อาจจะเอาไปดูหนัง ฟังเพลง เล่นชิดแชทกับเพื่อน หรือเฮ้ยเหนื่อยละ พักผ่อนดีกว่า แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เขาใช้เวลาในช่วงของ แปด ชั่วโมงหลังนี้เนี่ยมาเพื่อพัฒนาตัวเอง หรือหารายได้เสริมให้กับครอบครัวของเขานะคะ เหมือนตัวตุ่มเองนี้เนี่ยคือมีทีมงานที่ทำเป็นลักษณะของรายได้เสริมเนี่ยหลายคนมากๆ เขาเอาเวลาแค่ไม่ต้องถึง แปด ชั่วโมงหรอกวันหนึ่งเนี่ยแค่ สอง หรือ สาม ชั่วโมงเท่านั้นมาเรียนรู้พัฒนาทักษะทางด้านออนไลน์ แนะนำสินค้าดีๆ แนะนำธุรกิจดีๆให้คนอื่นทำให้คนกลุ่มนั้นนะมีรายได้เสริมเดือนหนึ่งประมาณ หมื่น สองหมื่น หรือ สามหมื่น บาทเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วอยู่ที่ว่าเราจะเอาเวลามาเพิ่มทักษะพัฒนาตัวเอง สร้างอนาคต หรือเราจะปล่อยเวลามันไปเรื่อยๆ อยู่ที่เราคิดแล้วล่ะ หากเพื่อนคนไหนอยากจะมีรายได้เสริมในช่วงที่เรายังมีเวลาอยู่สัก สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวัน ติดต่อทักทายตุ่มมาได้นะคะ ยินดีที่จะสอนธุรกิจให้ยินดีที่จะให้เพื่อนๆมีรายได้เพิ่มขึ้นมาได้ในแต่ละเดือน ส่วนข้อที่สามนะก็คือลงมือทำตามแผนที่เราวางเอาไว้เหมือนตัวตุ่มเองนะคะ เราจะต้องมีการอัดคลิปทุกวันและงานอื่นๆเราก็ต้องทำด้วย แต่ตุ่มจะมีการแบ่งงานเอาไว้ว่าในเรื่องของการอัดคลิปเนี่ย ตุ่มจะอัดในช่วงบ่ายๆ อ่า ตุ่มจะอัดในช่วงบ่ายๆ เพราะว่าแสง แสงที่เราจะอัดคลิปเนี่ยมันยังสวยอยู่ มันยังโอเคอยู่ และหลังจากนั้นก็คือตุ่มจะใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมง ก็โอเคจบไปก่อน พอหลังจากนั้นเราก็ทำงานอื่นๆของเราเนี่ยปกติเลยนะคะ ทำปกติของเรานี่แหละ หลังจากนั้นตอนกลางคืนมันเริ่มผ่อนคลาย เสร็จจากงานอื่นๆแล้ว เราเริ่มผ่อนคลายแล้ว เราก็เอาคลิปของเราเนี่ยมาตัดต่อ แค่นี้เองเราก็จะได้งานที่มันสำคัญ แต่มันจะไม่เร่งด่วน หากเพื่อนๆต้องการจะจัดการเวลาให้อยู่หมัดนะคะ ลองเอาทักษะที่ตุ๋มบอกเนาะไปปรับใช้ดู สำคัญนะคะ เราต้องทำสิ่งที่สำคัญและไม่เร่งด่วน มันจะทำให้เพื่อนทุกคนมีความสุขและไม่เครียดด้วย เป็นกำลังใจให้นะคะ และถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจะมีรายได้เพิ่ม ทักทายมาหาตุ๋มได้ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ